ถอดรหัสเลขยามนำโชค สิบหก เมษายน สองห้าหกหก ครับสวัสดีครับ <laughs> ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magic Channel อยู่กับผมหมอแมนพลังเลขนั่นเองนะครับ กับวันนี้ถอดรหัสเลขยามนำโชคนะครับ เป็นศาสตร์เลขยามนะครับที่ประยุกต์ขึ้นมาโดยผมอาจารย์แมนพลังเลขนะครับ โดยจับเอาหลักการของวิชาโหราศาสตร์หลายๆวิชามาขยำรวมกัน <laughs> นะครับ ก็เรียกว่า เอ่อ เปรียบเสมือนเป็นพ่อครัวทางวงการโหร <laughs> หยิบวัตถุดิบตรงนั้น หยิบวัตถุดิบตรงนี้นะครับ มาขยำรวมกันมาปรุงนะ เขาเรียกว่ามาคุกกิ้ง <laughs> นะครับ ให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็อาจจะออกมาแล้วบางงวดเป็นอาหารที่เลิศรสโอชาถูกใจนะครับ ถูกปากนะ บางงวดอาจจะเป็น เอ่อ รสชาติที่แปลกใหม่ที่ยังไม่เคยได้ลิ้มลอง <laughs> ก็อาจจะไม่ถูกปากนะครับ ก็เปรียบเสมือนว่าตัวเลขนั้น เอ๊ะ บางงวด เข้านะครับ บางงวดอาจจะหลุดไปนะ บางงวดอาจจะมาหนึ่งตัว <laughs> บางงวดจะมาสองตัว อ่า บางงวดมาสามตัวนะครับ ไอ้งวดที่มาสามตัวก็ เอ่อ ผ่านมานานแล้วนะ <laughs> นะครับ อ่า ก็เป็นว่านะครับ ในเรื่องของศาสตร์ของตัวเลขนะครับจริงแล้วก็มีการบิดพลิ้วมาจากเรื่องของโหราศาสตร์นั่นแหละนะ ตัวเลขที่เรามาคำนวณแล้วก็มาลุ้นกันเนี่ยก็เป็นเพียง หนึ่งใน จุดหนึ่งนะหนึ่งในจุดในจุดหนึ่งของวิชาโหราศาสตร์เท่านั้นเอง นะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยวิชาโหราศาสตร์นี้ถูกสร้างมาแล้วเลขหวยจะอยู่ในนี้หมดเลยเนี่ยไม่ใช่แบบนั้นนะครับวิชาโหราศาสตร์เนี่ย ถูกสร้างมาถูกคิดมาเนี่ยเพื่อให้เป็นประโยชน์สำหรับแนวทางการดำเนินชีวิตนะครับการคาดคะเนคาดเดาหรือสถิติอะไรก็ตามแต่ ที่วิชาโหราศาสตร์จะให้ประโยชน์ได้นะครับแต่ว่าเมื่อโลกของเราเนี่ยเขาเปลี่ยนไปนะครับ เอ่อมีเรื่องของวิวัฒนาการมีเกมนั้นเกมนี้เข้ามามีสิ่งนั้นสิ่งนี้เข้ามามันมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดทุกวันนะครับ มนุษย์ก็มีหน้าที่ที่เอาศาสตร์เก่าศาสตร์เดิมเนี่ยเอาลองมาผนวกกับไอ้สิ่งใหม่ที่มันเกิดขึ้นนะครับว่าเอ๊ะสิ่ง ศาสตร์เก่าศาสตร์เดิมความรู้เก่าๆเดิมๆที่มนุษย์มีเนี่ย มันสามารถนำมาใช้กับไอ้สิ่งใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นเนี้ยได้หรือไม่นึกออกไหมอ่าสมมติว่าเรามีเกมเป็นเกมชีวิตเกมหนึ่งอ่านะครับ เอ่อเราต้องการที่จะเล่นเกมชีวิตนั้นให้ประสบความสำเร็จนะ บางครั้งมนุษย์ไม่รู้จะเล่นเกมนั้นยังไงนะครับก็ต้องเอาองค์ความรู้เก่าๆสิ่งที่ศึกษามาเก่าก่อนเนี่ย มาเป็นหลักการนำมาใช้นึกออกไหมเออมันเป็นลักษณะนี้เท่านั้นเองนะคือบางคนอาจจะมีความสงสัยนะครับหมอแมนก็เคยได้ รับคำถามมาว่า ทำไมหวยถึงกับโหราศาสตร์นะทำไมเรื่องของหมอดูเรื่องของโหราศาสตร์มันมาเกี่ยวข้องกับเรื่องหวยได้ยังไงนะครับอันนี้อธิบายให้ฟังนะเป็นที่มาที่ไปนึกออกไหมเออมันก็เป็นเรื่องของโหราศาสตร์เนี่ยเขามีดวงดาวซึ่งดวงดาวแต่ละดวงเนี่ย ถูกแทนค่าเป็นตัวเลขเพื่อง่ายต่อการจดจำนึกออกไหมเออถูกแทนค่าเป็นตัวเลขเพื่อง่ายต่อการจดจำ ของนักโหราศาสตร์ใช่ไหม คราวนี้เนี่ยกลายเป็นว่าอะไรก็ตามในโลกนี้ที่มันเกิดมาหลังโหราศาสตร์นะ แล้วไอ้สิ่งที่มันเกิดมามันเป็นตัวเลขมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเลขเนี่ยกลายเป็นว่าเหล่านี้มันถูกโยงเข้าสู่โหราศาสตร์หมดเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าโหราศาสตร์เป็นเป็นโค้ดลับเป็น number เป็นตัวเลขขึ้นมามันก็เลยถูกจับเข้ามา mix มาผสมกันโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ <laughs> นะครับมันเป็นอย่างนั้นแหละเออเพราะฉะนั้นเนี่ย เออเราอาจจะไม่จำเป็นต้องมาหาคำตอบว่าเฮ้ยเราจะต้องเข้าร่วมหรือเราจะต้องต่อต้านมันถูกหรือมันผิดเนี่ยหมอแมนคิดว่าบางทีอาจจะไม่ต้องไปหาเหตุผลมันนะครับเออแค่เพียงแค่ว่าถ้ามัน mix กันผสมกันแล้วก็ทำให้เรา happy มีความสุขนะ <laughs> เท่านั้นพอแล้ว <laughs> นะครับใช้ชีวิตให้มีความสุขดีกว่าเออบางทีไม่ต้องไปคำนึงถูกผิดอะไรมากมายนะครับนะก็เป็นประมาณนี้ พูดคุยกันบ้างเนาะเออเปลี่ยนมีเรื่องนอกเรื่องบ้างอะไรบ้าง <laughs> นะครับเอาละครับถอดรหัสเลขยามนำโชคนะครับประจำวันอาทิตย์ที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับฉลองสงกรานต์กันไปเลยนะเออใครจะเฮง <coughs> ขออภัยฮะมีกระแอมมีกระแอม <coughs> นะขอฉีดนิดนึง อืม อ่า <laughs> นะก็ได้ ความอนุเคราะห์นะครับจาก นะพี่ๆ เอฟ ซี นี่แหละกับยาพ่นเนี่ยนะก็ทุกครั้งที่พ่นก็นึกขอบคุณทุกครั้งนะครับ เล่นซะกระแอมเลยนะครับสงสัยความรักจะติดคอ <laughs> นะครับอ่ะมาที่ถอดรหัสเลขนำโชคในรอบที่แล้วเนี่ยนะครับหมอแมนให้ไปนะครับก็เจ็ดสองสี่ใช่ไหมอ่าให้ไปเจ็ดสองสี่นะครับปรากฏว่า มีแลบมาให้เห็นใช้คำว่าแลบแล้วกัน <laughs> มีแลบมาให้เห็นนะครับก็คือเลขเจ็ดนะครับนะที่ยังคงความเหนียวแน่นเลยนะครับโอ้โหหวยไทยกับเลขเจ็ดนี่เขามาคู่กันนะบอกเลยนะ แล้วคราวที่แล้วเนี่ยที่เขาออกเนี่ยเขาออกวันเสาร์นึกออกไหมอ่าออกวันเสาร์ซึ่ง เลขยามนำโชคอ่ะหมอแมนก็จะแทนตัวเลขวันเนี่ยจะแทนให้ตลอดอย่างวันเสาร์ก็คือเลขเจ็ดนะครับปรากฏว่ามาในหลักสำคัญเลยนะครับเออก็คือเอ่อสองตัวอัพอ่าสองตัวอัพนะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยไอ้สองตัวล่างเนี่ยไม่ค่อยอยากจะพูดถึงเท่าไหร่นะครับ <laughs> แหมออกมาซะแบบพอเลขออกปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าโหตัวเองเป็นคนธรรมะธรรมโมขึ้นมาทันทีเลยนะครับโอ้โหสาธุเก้าเก้า <laughs> นะครับคือไปไปไปทางเบิ้ลนะฮะไปทาง นะก็เอาเป็นว่า เลขอะนะมันก็สามารถออกได้หมดทุกตัวแหละนะครับอย่าไปซีเรียสมันนะครับ สำหรับรอบที่แล้วเนี่ยไอ้เลขราศีเนี่ยไปเข้าของหมอแมนก็ไปเข้ากรกฎกับพิจิกนะไปเข้าเลขท้ายสามตัวนะครับที่ให้ไปก็คือเอ่อเก้าศูนย์สองนะครับเลขมารู้สึกจะสองเก้าศูนย์เนาะ เออนะครับไปเข้าเลขท้ายสามตัวเลยนะเออเลขราศีนะครับเลขวันเกิดหลุดไปนะครับเลขดาวเด่นเสียดายมากเพราะว่าที่เน้นไปก็คือเลขเอ่อเก้าเจ็ดกับสองเจ็ดใช่ไหมแต่เขามาศูนย์เจ็ดนะเขามาเก้าศูนย์เจ็ดนะแต่ถ้าเกิดหมอแมนเน้นเนี่ยเน้นเก้าสองเจ็ดใช่ไหม ผิดไปตัวเดียวจริงๆเสียดายนะครับ แล้วก็ยังมีเอ่อเลขปิงปองนะครับที่จับให้ในกลุ่มเลขเด่นประจำวันนะครับเอ่อในกลุ่มเนี่ยเอ่อตอนนี้เดี๋ยวหมอแมนกำลัง คือ ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้เปิดให้สมาเข้าสมาชิกเข้าเพิ่มเอางี้คุยกันก่อนนะบางคนจะบอกในเลขปิงปองเนี่ยคราวที่แล้วหมอแมนให้เอ่อศูนย์ห้าเจ็ด นะครับแล้วมันมาศูนย์เจ็ดเนาะสองตัวอัพนะครับ เพื่อนๆสมาชิกอยากจะเข้ากลุ่มกันมากเลยตอนนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ กับทางทีมงานเนี่ยยังไม่ได้เปิดให้เข้ากลุ่มยังไม่ได้เปิดให้สมาชิกใหม่เข้ากลุ่มนะครับเดี๋ยวไงรอรออัปเดตจากหมอแมนนะ ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรยังไงบ้างนะครับบางทีอาจจะเฮ้ยเข้ามาแล้วมีเป็นสมาชิกรายปีหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นตลอดชีพอะไรแบบนั้นน่ะเออนะครับก็หลายคนจะถามว่า เสียค่าใช้จ่ายไหมอะไรเนี้ยตอนนี้มันไม่เสียนะครับตอนนี้ไม่เสียนะครับแต่ว่าระงับการ ให้สมาชิกใหม่เข้าเข้ามาในกลุ่มอยู่นะครับยังไงก็รออัปเดตนะเดี๋ยวเดี๋ยวคอยแจ้งนะครับ ปิงปองเนี่ยหมอแมนจับให้ทุกวันนะครับในรอบที่แล้ว หวยไทยเนี่ยเข้าไปก็คือศูนย์เจ็ดนะสองตัวอัพนะโอ้แฟนเลขปิงปองเนี่ยแฮปปี้ นะครับ ก็ส่วนเลขยามมันมาแค่เลขเจ็ดเลขเดียวที่หมอแมนให้เจ็ด สองแล้วก็สี่นะครับก็ลุ้นกันใหม่บางคนอาจจะแบบ เออจับเอาตัวเลข สักตัวหนึ่งไปลุ้นก็ได้นะครับ คราวนี้ครับในวันนี้เอ่อในงวดนี้ครับไม่ใช่วันนี้ครับในงวดนี้ครับวันอาทิตย์ครับที่สิบหกเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับช่วงมหาสงกรานต์เนี่ยนะครับวันนั้นตรงกับวันอะไรวันอาทิตย์ครับแน่นอนก็คือเลขหนึ่งนะครับ วันอาทิตย์นะครับ นะเราตีเลขหนึ่งไว้ก่อนนะครับถ้าจะแผลงนะครับก็แผลงเป็นเลขเจ็ดนะครับ วันนั้นเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยหมอแมนดูแล้วอาทิตย์เคลื่อนเดือนย้ายเอ้ย อาทิตย์เคลื่อนนะครับอาทิตย์ยกย้ายวันที่นะครับเดี๋ยวเปิดปฏิทินนิดนึงนะครับแหมปฏิทินดับไปซะแล้วนะครับ วันอาทิตย์ แล้วก็ ให้พิจารณาดาวอาทิตย์ด้วย นะครับ ดาวอาทิตย์เนี่ยยกย้ายวันที่ สิบสี่ เมษายนนะครับ ดาวอาทิตย์ยกย้ายนะสิบสี่ เมษายนนะครับถามว่าย้ายใกล้สลากออกเลยโอ้ใกล้เลยนะครับเราสิบหกนะครับ อาทิตย์ย้ายสิบสี่เมษายนได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดนะครับ คือชัยชนะความสูงส่งนะครับอันนี้ เขาเรียกว่ามาตรฐานดวงดาวไม่ธรรมดานะ แล้ววันนั้นสลากออกออกวันอาทิตย์ด้วยนะครับเออนะครับพูดง่ายว่าวันอาทิตย์หรือเลขหนึ่งเนี่ยน่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในยามที่สลากออกครับปรากฏว่าไปออกเนี่ยยามอังคาร นะครับยามยามอังคารภาษาโหรเรียกยามภุมมะแน่หรือว่าภุมโมแน่ถ้าเกิดเป็นอังคารยามอังคารตอนดึกเนี่ยยามกลางคืนเขาเรียกภุมโมใช่ไหมถ้าเกิดเป็นยามอังคารตอนกลางวันยามกลางวันเขาเรียกภุมมะใช่ไหม แต่มันก็คือยามอังคารนั่นแหละ นะครับในยามอังคารเนี่ยปกติแล้วยามอังคารที่ดีเนี่ยจะเป็นยามอาคารยามยามอังคารตัวท้ายหรือว่าเขาเรียกว่าตัวอวสาน มันก็จะอยู่ช่วงประมาณสี่โมงถึงสี่โมงครึ่ง สี่โมงเย็นนะอ่าแต่ในช่วงสลากออกเนี่ยสลากออกไม่เกินสี่โมงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันไปตกยามอังคารตัวกลางนะครับซึ่งไม่ใช่ยามดีสักเท่าไหร่ นะครับอังคารตัวกลางเขาบอกว่า ได้เมื่อภูริทัตเสียอารัมภาย มันถูมันลาก <laughs> ลำบากแทบตาย องค์พระลือสายทุกเคล้าเศร้าหมอง นะครับโอ้โหก็ก็มีการพูดถึงในประวัติในนิทานเก่าๆนะครับว่ามีความยากลำบากนะภูริทัตเนี่ยนะครับ มีความยากลำบาก นะครับ แล้วก็มีความทุกข์มีความเศร้า นะอันนี้ยามดำเนินพระรามเขาก็เขาก็จะตีเข้าเรื่องของเอ่อรามเกียรติ์นะครับ ส่วนยามอัตการและชั้นฉายเนี่ยอังคารตัวที่สองเนี่ย เขาชี้เห็นชัดเลยว่าเป็นยามร้าย นะครับเป็นยามโจรปล้นบ้าน โอ้โหนะครับ แสดงว่าพูดง่ายๆว่า ยามไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าในเรื่องของการพยากรณ์ก็ การให้ฤกษ์ยามอะไรอย่างเงี้ยการพยากรณ์ก็พยากรณ์ไม่ค่อยดีหรือการให้ฤกษ์ยามนะโหรก็จะเลี่ยงยามนี้เลยนะครับจะไม่ให้ยามนี้นะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของตัวเลขเนี่ยยังไงซะ สลากเขาก็ต้องออกช่วงยามนั้นอยู่ดีเข้าใจไหมฮะเพราะนั้นการแปลงตัวเลขเนี่ยหมอแมนมองว่ายามอังคารก็จริงนะครับแต่ในเมื่อเป็นยามอังคารที่เป็นยามที่ไม่ดีเป็นยามที่มีตำหนิ ตัวเลขนั้นก็อาจจะเปลี่ยนแปลงแผลงไปได้หรือบางทีเลขนี้ก็ไม่แน่นะก็อาจจะไม่มาก็ได้นะครับแต่ถ้าเราจะแปลงเลขยามนี้นะครับเลข ยามอังคารก็คือเลขสาม นะครับเลขสามใครจะแผลงสามารถแผลงเป็นแปดได้นะครับแล้วจริงๆหมอแมนจะติ่งไว้ให้นิดนึงว่า ดาวอังคารเนี่ย ในชั้นลึกๆเลยเนี่ยเขาสามารถมองในการพยากรณ์มองร่วมกับดาวพระเกตได้ นะครับอังกาอังคารกับพระเกตนะ จะมีจริตบางอย่างที่คล้ายๆกัน อ่านึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อถ้าจะมองกันลึกๆนิดนึงนะอังคารเลขสามมันสามารถเป็นเลขเก้าได้ด้วยนะครับแต่เปอร์เซ็นต์ก็อาจจะน้อยหน่อย ถ้าจะแผลงจริงให้แผลงตามหลักการคู่ธาตุก็คืออังคารเป็นธาตุลมคู่ธาตุลมของเขาคือราหูเลขแปด นะครับก็สามแผงเป็นแปดเอานะครับ ส่วนดาวย้ายเนี่ยนะครับหมอแมนพิจารณาแบบหนักหน่วงเลยนะครับ ถ้าเอาตามหลักเป๊ะเป๊ะเลยนะเป๊ะเป๊ะเลยย้ายก่อน ที่สลากจะออกเนี่ย ก็คือดาวจันทร์นะดาวจันทร์ย้ายสิบห้าเมษายน นะครับดาวจันทร์ก็เลขสองนะครับเอ่อแต่ครั้นี้เนี่ยตัวดาวจันทร์เขาย้ายมาเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ตำแหน่งที่สำคัญอะไรมากครับก็ดูดาวถัดไปก็จะเป็นดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์เนี่ยได้มหาอุดนะครับเราจะใส่เลขดาวย้ายไปเป็นเลขหนึ่งอีกมันก็ได้แต่ว่ามันก็ไปซ้ำกับเลขวันแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตามหลักการหมอแมนหมอแมนไม่ค่อยให้เบิ้ลอยู่แล้ว นะครับไม่ค่อยให้เบิ้ลเพราะรู้สึกว่าโอกาสจะออกมันมันมีน้อยนะครับแต่ ช่วงที่ผ่านมาก็เบิ้ลจังเลย <laughs> นะครับอย่างงวดก่อนนู้นก็ห้าห้านะครับอ่างวดถัดมา งวดที่ผ่านมาเนี่ยเก้าเก้านะครับโอ้แล้วเก่งเบิ้ลจังเลยนะ <laughs> แล้วก็อย่างงวดที่แล้วเนี่ยสามตัวหน้าเนี่ยตองเลยนะหนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับโอ้โห ก็เดายากเหลือเกินครับคราวนี้ถ้าเกิดคนจะเล่นเบิ้ลเอาเลขดาวย้ายแบบแบบตรงดาวตรงตามหลักเลยแล้วก็ค่อนข้างจะโอเคนะคุณก็เบิ้ลหนึ่งไป นะครับก็เป็นหนึ่งสามหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปแผลงสักหน่อยเนี่ยเป็นหนึ่งสามเจ็ดอะไรเงี้ยว่าหนึ่งแผงเป็นเจ็ดไง นะหรือแผงสามด้วยก็หนึ่งแปดหนึ่ง หนึ่งแปดเจ็ดอะไรอย่างงี้นะอ่าอันนี้ให้ให้แนวไปนะ แต่ว่าคราวนี้หมอแมนก็มองว่ามันซ้ำกันแล้วนะครับก็เลยไม่อยากจะให้ เลขซ้ำนะครับ ให้ให้ตัวอื่นไปเพิ่มดีกว่าจะได้เป็นการที่เขาเรียกว่าเหมือน เปิดโอกาสเพิ่มมิติไปนะครับว่าเอ๊ะมันมีตัวเลขตัวอื่นหรือเปล่า ดาวย้ายเนี่ย ถ้าเอาตรงตามหลักคือดาวอาทิตย์ย้ายวันที่สิบห้า ถ้าถัดมาหน่อย หมอแมนเห็นว่ามีดาวศุกร์ที่เขายกย้ายคือวันที่แปดนะครับแปดเมษายนนะครับดาวศุกร์ยกย้ายนะครับแล้วยกย้ายมาเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะครับ เฮ้ยก็เข้มแข็งนะมั่นคงอยู่ เออมาเจอกับมฤตยูจุดนี้อาจจะทำให้คุณภาพดาวศุกร์เสียหายไปนิดนึงก็คือไม่ค่อยจะแน่นอนสักเท่าไหร่ นะครับ เรื่องเงินเงินทองทองบางทีอาจจะ มีได้แล้วก็มีเสียเลยนะครับรับซ้ายจ่ายขวาอะไรเงี้ย นะครับก็จะมีอิทธิพล สำหรับคนราศีเมษพฤษภ พิจิก นะครับกรกฎอะไรเงี้ยนะครับราศีกันอ่าประมาณนี้ คือมันมีอิทธิพลทั้งดีและไม่ดีนะครับ ก็เดี๋ยวทำคลิปดาวย้ายให้นะ คราวนี้เนี่ยมันก็มีดาวศุกร์เข้ามา และในวันที่ สิบเก้าเนี่ยนะครับซึ่งถัดจากสลากออกไปสามวันเท่านั้นเอง ดาวพฤหัสบดียกย้ายนะครับ ครั้งใหญ่เลย นะ พฤหัสบดีหนึ่งปีย้ายครั้งหนึ่ง คราวนี้ก็เป็นการย้าย นะครับครั้งใหญ่ที่บอกว่าครั้งใหญ่เพราะอะไรเพราะว่าย้ายมาทับลัคนาดวงเมืองและได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ การย้ายครั้งนี้นะทำให้ดวงเมืองประเทศไทยเนี่ย ปรับเปลี่ยนไปแบบ ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอแม่มองว่าเฮ้ยอิทธิพลดาวใหญ่เขาก็มีนะ ดาวเล็กเองก็เพิ่งย้ายเนี่ยแต่ก็เป็นเกษตรเข้มแข็งเหมือนกันน่ะ หมอแมนเลยแบบโอ้โหค่อนข้างที่จะเลือกยากมากนะครับนะเลือกยากมากนะครับใครอยากจะลุ้นนะครับด้วย หลักการเป๊ะๆเลยนะครับหลักการของวันของยามนะครับ ของดาวย้ายที่เขาเรียกว่าเคยใช้ได้ผลมาแล้วนะครับตามหลักการเป๊ะๆนะครับก็จะต้องเป็นเลขหนึ่งสามหกนะครับหนึ่งสามหก นะหรือใครไม่ชอบดาวศุกร์ อยากจะเล่นดาวพฤหัสก็ต้องเป็นหนึ่งสามห้า เป็นหนึ่งสามห้านะครับ ใครที่รู้สึกบอกว่า ดูจากยามแล้วเป็นยามไม่ดีไม่ชอบเลขยามนะครับและอยากจะ ลุ้นเป็นเลขอื่นแทนนะครับหมอแมนก็จะแนะนำหนึ่งหกห้า นะครับหนึ่งหกห้าเพราะว่าดาวหนึ่งดาวอาทิตย์เนี่ยก็ดี ดาวศุกร์ก็สวยนะครับดาวพฤหัสเนี่ยโดดเด่นยิ่งใหญ่มากนะครับค่อนข้างที่จะเอ็นเอียงไปทางดาวพฤหัสค่อนข้างเยอะ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะให้เป็นการโอเพน นะครับแล้วแต่ว่าใครเนี่ยจะชื่นชอบนะครับเลขไหนยังไง นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าถามหมอแมนนะครับหมอแมน เลือกมาสักหนึ่งชุดนะครับชุดที่หมอแมนจะเลือกเสี่ยงล้าน นะจะเลือกเสี่ยงนะครับ หมอแมนยังคิดว่า อย่างน้อยๆนะครับถึงตกยามไม่ดีนะครับแต่ก็น่าลุ้น <laughs> เพราะมันก็เป็นเขาเป็นเจ้าของยามนะครับส่วนดาวนะครับถ้าจะเลือกจริงๆหมอแมนจะเลือกดาวที่ โดดเด่นแล้วก็ใหญ่กว่านะครับหมอแมนก็จะเลือกเป็นชุดหนึ่ง สาม ห้านะครับ จะเลือกชุดนี้นะครับ จะเลือกหนึ่ง สาม ห้า นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นถอดรหัสเลขยามนำโชคนะชุดที่หมอแมนเลือกนะครับขออนุญาตเลือกเป็นหนึ่ง สาม ห้านะครับหนึ่ง สาม ห้า ใครที่ตัดสินใจไม่ได้นะครับ ก็สามารถที่จะ ลองเลือกเลขนี้ดูนะครับตามหมอแมนก็ได้ หรือใครอยากจะ รู้สึกว่าฟังมาแล้วเนี่ยเฮ้ยมันชอบเลขนั้นเลขนี้มากกว่าคุณก็ลองบิดไป นะครับหนึ่ง หก ห้าก็ได้หนึ่ง สาม หกก็ได้นะครับแล้วแต่วิจารณญาณ นะครับ สำหรับ หมอแมนเลือกก็คือหนึ่ง สาม ห้านะครับถ้าชุดแผงก็แผงได้ตามนี้ นะฮะ <laughs> ก็ลองพิจารณาดูนะนะครับเพราะว่า จริงๆแล้ว ถอดรหัสเลขยามนำโชคเนี่ยก็มีหลักการที่ตายตัวอยู่แล้วนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยหลักการที่ตายตัวเนี่ย มันก็อาจจะเป็นตัวเลขที่ไม่มาก็ได้ก็ต้องพิจารณา นะหลักการอื่นเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าตรงนี้ไม่ได้มี หลักการจาก ครูบาอาจารย์ท่านไหนมาเป็นทุนเดิมนะครับเป็นศาสตร์ที่หมอแมนประยุกต์ขึ้นนะครับเพียงว่าก็เป็นแนวทางนะให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านก็แล้วกันลองพิจารณาดูนะครับกับถอดรหัสเลขยามนำโชคในงวดนี้นั่นเองนะครับ ฉลองสงกรานต์กันไปเลย <laughs> เอาละครับหากท่านชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะกดสั่นกระดิ่งนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ